ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่1กันยายน68ลาวพัฒนาออก204 088ครับเลขล่างก็ออก40เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับได้พี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่1กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่0พี่น้อง ครับชุดวิ่งกับ4 5 6นะพี่น้องเนาะ04 05พี่น้องตัวเน้น ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ล0011ออก88ไปกลับตัวไว้กันดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มาแล้วพอแต้มผ้ามาตามต่ออีกนะครับ เป็น บรรยากาศ ม่วงๆเนี่ย ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อช่างคมพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด1 กับ 2นะครับ1 กับ 2เน้นที่2นะครับ ชุดวินพี่น้อง ครับ5 6 7 15 16 17นะครับ ครับหลัก2พี่น้อง25 26 27นะครับ ครับส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ครับเน้น26 27นะครับ อันนี้เลข3ตัวพี่น้อง ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็04เลขออก40นะพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้มักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่3กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2ครับชุดวิ่งกับ5 6 7นะพี่น้องเนาะ เอา15 16 17 25 26 27ครับเลข3ตัวกับ8 2 5 1 2 7ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้ นี่นะครับ วันพุธที่3กันยายน68ลาวช่างคม บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2ครับ15 16 17 25 26 27นะพี่น้อง เน้น26 27ครับเลข3ตัวกัน1 2 7ตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยปังอีก พี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม